โอ้ฝนตกสิงซึง บ่าวสิงตึงไม่ออกแอวเด้อ ถึงฝนจะตกสิงซึงแต่บ่าวสิงตึงไม่ออกแอว โอ้บ่าวสิงตึงยุคนี้ไม่สิงตึงแล้วเด้อ เมื่อ30 ปีที่แล้วสิงตึงอยู่ แต่ตอนนี้ไม่สิงตึงแล้ว ฝนตกซึงซึงบ่าวสิงตึงไม่ออกแอว โอ้ดูไอ้ขาวก่อน ถ้าจะล้างไอ้ขาว แต่ยังไม่ล้าง เนื่องจาก เขาเกเร ไม่ให้โชคงวดที่แล้วอ่ะ งวดหน้าก็แล้วกันแน่ขาวเด้อ งวดนี้ไอ้เทาออกเบิ้ลๆเลยอ่ะสองงวดซ้อน <laughs> เจะเทาออกเบิ้ลๆเลยสองงวดซ้อน ขาวงวดหน้าได้ลูกเด้อ เดี๋ยวจะล้างให้ บ่ายๆออกใจ เดี๋ยวจะ ล้างให้ดีๆไอ้เทามัน เทามันออกสองงวดเบิ้ลเลยเด้อนี่ เนี่ยเทาออกสองงวดเบิ้ลนะ7887 870 8704อ่ะ งวดหน้าดูดีเด้ออาจจะเป็นที่หนึ่งเด้อขอบอก ออกไปดูลำเมืองก่อน ออกไปดูชายลำเมืองก่อน โอ้ชายป่าลำเมือง ดูลำดับน้ำก่อน เพิ่นว่าพายุจะเข้าอีก เข้ายังไงอ่ะ ว่าเพิ่นว่าหมดฝนแล้วไง อ๋อยังจะเข้าอยู่ โอ้ดอกอะไรนี่สวยงาม โอ้เป็นอิปิ อ๋อเหมือนดอกอิปิ สวยสวยสวย ใช่อิปิเด้อดอกอะไรไม่รู้ มาตั้งไปเรื่อย เราไม่รู้ชื่อเปิ้ลเราเลยตั้งชื่อว่าดอกอิปิ อ๋อสวยสีชมพูละเลื่อนี่ ขอตั้งชื่อว่าดอกอิปิก็แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่หยาบนะไม่ใช่หยาบนะ ดอกอิปิก็แล้วกันนะ สวยดีสวยดี สวยสวยสวย สวยงามสวยงาม นี่ก็เป็นอีปิเหมือนกันนะ โอ้สรุปแล้ววันนี้ เห็นดอกอีปิสวยงามนะครับ ใครรู้ว่าดอกอะไรบอกหน่อยเด้อ แต่ข้าพเจ้าจะฮ้องดอกอีปิก่อน เพราะเราไม่รู้ชื่อกัน ไปดูลำเหมืองต่อนะครับ ชายป่าลำเหมืองเด้อ โอ้ น้ำไหลเอื่อเลยนะโอ้ น้ำไหล น้ำไหลเอื่อยๆเลยนะครับ น้ำฝน ช่วงนี้ฝนซัดลงมา หลายวัน ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ลำน้ำเหมืองเต็มไปด้วยน้ำนะครับ โอ้ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ลำน้ำเหมืองเต็มไปด้วยน้ำนะครับ ถ้าแดดออกว่าจะเพ่